สวัสดีครับทุกท่าน โอ้โห วันนี้ครับ เราก็มาอยู่กันหน้าเดสก์ท็อปของผมเอง ตอนนี้ก็เป็น Windows แปด แล้วนะฮะ โอเค เรา เราไม่ต้องคุยเรื่องนั้นนะ ก็ไม่ต้องมีอะไรนะ โอเค วันนี้ก็จะมาสอนลงปลั๊กอินนะครับผม ลบออกก่อนนะครับผม นะ วันนี้ก็อย่างแรกครับผม เราต้องลงปลั๊กอินนะ แล้วก็ไปจากคลิปก่อนนะครับผม ก็เนี่ยนะ channel ผมเองนะ ที่สอนเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับผม อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปเรากันก่อนนะ สักครู่หนึ่ง
สวัสดี
นะ แล้วก็กดนี่ครับ ลิงก์โหลดนะ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปที่อีกเว็บหนึ่งครับผม อ่า พิมพ์ว่า เอ่อ ปลั๊กอินครับ หนึ่งจุดห้าจุดสอง นะ อันนี้นะครับผม นะ แล้วก็เข้าพีอันแรกครับผม จากนั้นนะ ก็จะมี โอ้โห ปลั๊กอิน หนึ่งจุดห้าจุดสอง เยอะแยะเลยครับ
ใช้
นะครับผม นะ อันนี้ก็โหลดกันได้นะครับผม อ่ะ วันนี้เรามาลองปลั๊กอินอะไรกันดีนะ นี่ปลั๊กอินเนี่ย เอ้ยไม่เอา ปลั๊กอินนะครับ ก็น่าจะเป็นปลั๊กอิน เอ่อ นี่ได้นะ เอ่อ ปลั๊กอินอะไรดีวะ อืม ปลั๊กอินขายของแล้วกันนะครับผม กดปิดไป นะ กดดาวน์โหลดเลยนะครับ เว็บนี้ก็ปลั๊กอินเยอะปลั๊กอินขายของแล้วกันนะครับผม
อืมพอสมควรนะครับผม
อ่า ก็กดโหลดมาเหมือนกันนะครับผม
อ่ากดปิดไป โอเคก็เดี๋ยวมาดูเฟซผม
นะกด ดาวน์โหลดเลยนะครับ เว็บนี้ก็ปลั๊กอินเยอะพอสมควรนะครับผม
เอ้ย ไม่ได้ <laughs> นะ เอ้ย ไม่ได้ดิลืม
อ่าก็กดโหลดมาเหมือนกันนะครับผม
โอเค
ไม่ได้ครับ
โอเคก็เดี๋ยวมาดูเฟซผม
เฟซ อืม ไม่ได้คุยกับใครห้ามนะครับ
เอ้ย ไม่ได้ <laughs>
นะ เอ้ย ไม่ได้ดิลืม
โอเค
โอเค รอโหลดสักครู่หนึ่งนะครับผม
เราไม่ได้ครับ เฟซ อืมไม่ได้คุยกับใครห้ามนะครับ
นะ จากนั้นเราก็ไปดูที่ตัวปลั๊กอินของเราก่อนนะครับผม
โอเครอโหลดสักครู่หนึ่งนะครับผม
ปลั๊กอินเราอะไรกันเนี่ยนะ
นะ
อินเราก็น่าจะเป็นเอ่อ
จากนั้นเราก็ไปดูที่ตัวปลั๊กอินของเราก่อนนะครับ
อันนี้หรือเปล่าเอ้ย อันนี้มัน ไม่ใช่มอสของก่อนนะผม
อ่านี่เราก็จะได้ตัวนี้
ปลั๊กอินเราอะไรกันเนี่ยนะ
เปิดเซิร์ฟก่อนเลยนะ extract ไฟล์อย่างแรกอ่ะ extract แม่งนะ
อินเราก็น่าจะเป็นเอ่อ อันนี้หรือเปล่า เอ้ย อันนี้มัน
อ่าสอนลงปลั๊กอินก็เดี๋ยวเราอินนี่
ไม่ใช่มอสของก่อนนะ
chest shop นะออกมาแล้วนะ
อ่านี่เราก็จะได้ตัวนี้เปิดเซิร์ฟก่อนเลยนะ extract ไฟล์อย่างแรกอ่ะ extract แม่งนะ
ก็ chest shop ก็นะ อินตัวนี้ก็คลิกขวา extract ไฟล์นะครับผม
อ่าสอนลงปลั๊กอินก็เดี๋ยวเราอินนี่ chest shop นะออกมาแล้ว
ก็มาดูที่ตรงนี้นะกดสามสองบิตนะครับผมของผมมันสามสองบิตนะ
นะ ก็ chest shop ก็นะ อินตัวนี้ก็คลิกขวา extract file นะครับผม
ก็หน้าตา Windows X จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับผม อย่างนี้นะ
ก็มาดูที่ตรงนี้นะกด
ระหว่างมันโหลดเราก็มาดูเล่นๆนะ
สามสองบิตนะครับผม ของผมมันสามสองบิตนะ
เบนะ ปล่อยแม่งไปนะ
ก็หน้าตา Windows X จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับผม
แล้วผมอย่างนี้นะระหว่างมันโหลดเราก็มาดูเล่นๆนะ
รอสักครู่หนึ่งนะ แม่งอยากเล่นเฟซเล่นไม่ได้นะครับ
เบ นะ ปล่อยแม่งไปนะ
ปล่อยมันไปก่อนนะครับผม
แล้วผม
ค่อยว่ากันนะ
รอสักครู่หนึ่งนะ
อ่าพอขึ้นมา for help to all ปล่อยปิดมันไปครับ
แม่งอยากเล่นเฟซเล่นไม่ได้นะครับ
เรามาสอนลงปลั๊กอินนะครับเราพอเรา
ปล่อยมันไปก่อนนะครับผม
extract file ก็จะได้ตัว chest shop นี้ออกมานะก็
ค่อยว่ากันนะ อ่าพอขึ้นมา for help to all ปล่อยปิดมาลากเข้าไป
ลากไอ้สองตัวนี้เข้าไปครับผมมันไปครับ เรามาสอนลงปลั๊กอินนะครับ
อ่ะ
เราพอเรา extract file ก็จะได้ตัว
เดี๋ยว
chest shop นี้ออกมานะก็
เผื่อมี config อะไรที่เอ่อ
ลากไอ้สองตัวนี้เข้าไปครับผม ปล่อยมันไปก่อนแล้วกันเอ้ย
มาลากเข้าไป อ่ะ
เออ นี่นี่นี่นะ Windows แปดผมก็
เดี๋ยว
เอ้ย
เผื่อมี config อะไรที่เอ่อ
Windows แปดผมก็ไม่รู้อะไรมากนะ ปล่อยมันไปก่อนแล้วกันเอ้ย
ก็กูก็นะ
ไปปล่อยมันไปนะครับผม
เออนี่นี่ นะ Windows แปดผมก็นะครับอ่ะ
เอ้ย
WordPad ละกันนะ
Windows แปดผมก็ไม่รู้อะไรมากนะ
โอเคเรามา
ก็กูก็นะ
สอนวิธีการเปลี่ยนนามสกุลของเชสช็อปก็เดี๋ยวสอนคลิปหน้าแล้วกันนะ
ไปปล่อยมันไปนะครับผม นะครับอ่ะ WordPad ละกันนะ
โอเคก็ run เซิร์ฟใหม่ครับ
โอเคเรามาเข้าไปที่ Minecraft แล้วตัวนั้นผมปิดไปนะขี้เกียจ
สอนวิธีการเปลี่ยนนามสกุลของเชสช็อปก็เดี๋ยวสอนคลิปหน้าแล้วกันนะ
ยุ่งกับมันนะครับผม โอเคขอลบตัวนี้ไปเลยนะครับเข้าเกม Minecraft ครับผมเข้าไปที่
โอเคก็ run เซิร์ฟใหม่ครับ
Minecraft แล้วตัวนั้นผมปิดไปนะขี้เกียจ
ไปเข้าไปเลยนะ
ยุ่งกับมันนะครับผม
ไปเข้าไป
โอเคขอลบตัวนี้ไปเลยนะครับเข้าเกม Minecraft ครับผม
เราสักครู่หนึ่งนะครับผม
นะกดนี้ไป
ไปเข้าไปเลย
นะ
เราก็เอ้ยเออเนี่ยถูกแล้วแล้วก็พิมพ์หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่งนะกดนี่ไป
ไปเข้าไป เราสักครู่หนึ่งนะครับผมนะเข้าเซิร์ฟเวอร์เราเราเข้าไปเลยนะ
เราก็เอ้ยเออเนี่ยถูกแล้วแล้วก็
เอ้ เชื่อลืมปรับนะ
พิมพ์หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่งนะ
อ่ะเดี๋ยวปรับปรับก่อนนะครับ เข้าเซิร์ฟเวอร์เราเรา
ที่ Open with นี่ด้วยเออ
เข้าไปเลยนะ เอา
Notepad นะครับ
เชื่อลืมปรับนะ
อ่าตัวหนังสือก็สวยจุงเบยทุยนะ
อ่ะเดี๋ยวปรับปรับก่อนนะครับ
F A L S E
ที่ Open with เนี่ยด้วยเออ
นะเอ้ย Notepad นะครับ
แม่งผิดตลอดครับช่วงนี้แม่งเบลอร์ครับกด save ครับ
อ่าตัวหนังสือก็สวยจุงเบยทุยนะ
ก็ reload เซิร์ฟนะ
F A L S E reload นะเอ้ย
ไปนะ แม่งผิดตลอดครับช่วงนี้แม่งเบลอร์ครับกด
เอ้า รี
save ครับ
อ๋อ reload complete ครับผมไปเซิร์ฟเบยนะอันนี้ไอดีเถื่อนแล้วก็เข้าได้แล้วโอ้โหชูก้าเคอีสานอ๋อ reload complete ครับผม
ก็ reload เซิร์ฟนะ reload ไปนะ ดี อ่า เดี๋ยวจะถามว่าโหลดเอ็กเรย์มันไหม
ไปเซิร์ฟเบยไปเกียนไอดีเถื่อนแล้วเข้าได้แล้ว
นะเกียนเซิร์ฟมานะครับ ปล่อยแม่งไปนะอ่าโอเคอ่า
โอ้โหชูก้าเคอีสานร้อน
นะ
โอ้ โอ พี ตัวเองครับ
เดี๋ยวจะถามว่าโหลดเอ็กเรย์มันไหม
S Q T R นะ
ไปเกียนเซิร์ฟมานะครับ ปล่อยแม่งไปนะอ่าโอเคอ่าดอนก็
ก็นี่นะ ก็ plugin เช็คโอ้พี
plugin ChestShop ใช้ได้ไหมก็เอาป้ายมาหนึ่งอันครับผม
ตัวเองครับ S Q T R นะ
นะ ก็ดูพิมพ์ทับ พี แอล ดูได้ครับผมนะ
ก็นี่นะ
ChestShop มาแล้ว
ก็ plugin เช็คช็อปใช้ได้ไหมก็เอาป้ายมาหนึ่งอันครับผมแอดมิน
อ่ะ ตั้งป้ายเลยครับ นะ ก็ดูพิมพ์ทับพี
นะที่ผมเคยรีวิวไปนะแอดมินช็อปครับแล้วก็
แอลดูได้ครับผมนะ ChestShop มาแล้วอ่ะ
นวลยาง
ตั้งป้ายเลยครับ
ร้อยบาทนะครับสองหกสี่ไปครับอ่ะ
แอดมิน นะที่ผมเคยรีวิวไปนะแอดมินช็อปครับแล้วก็
หน้า เลสโตนรับก็ใช้ได้นะครับผมอยากรู้ว่าใช้ได้ไม่ได้ก็เรื่องมึงนะเอ้ยขอโทษนะครับ
นวลยาง ร้อยบาทนะครับสองหกสี่ไปครับอ่ะ
มันนี่ยังไม่มีเลยนะครับปล่อยมันไปครับมันต้องใช้คู่กับมันมันนี่นะครับผมอ่าเข้าใจด้วยนะครับผม
หน้า เลสโตนรับก็ใช้ได้นะครับผมอยากรู้ว่าใช้ได้ไม่ได้ก็เรื่องมึงนะเอ้ยขอโทษนะครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอ
มันนี่ยังไม่มีเลยนะครับปล่อยมันไปครับมันต้องใช้คู่กับมันมันันี่นะครับผมอ่าเข้าใจด้วยนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอจบจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับมีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ
จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีคร บมีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ